ผมชื่อธนพลสุขเพ็งครับ ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่คลินิกแพทย์ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายครับ แล้วก็เป็นอาสาสมัครมูลนิธิแสงธรรมสาธารณกุศลจังหวัดเชียงรายครับ ช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะครับผมกับพี่กับ แฟนผมนะครับสี่คนนะครับขับรถจากบริเวณ จอมเทียนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ขับไปทางแหลมบาลีไฮครับไปแถวแถวถนนพระตำหนักครับแล้วระหว่างขับรถเนี่ยเหลือบไปเห็นทางทางซ้ายครับมีคนมุงกันอยู่ประมาณสี่คนถึงห้าคนครับและมีเห็นมีชาวต่างชาตินอนอยู่แล้วก็ชาวต่างชาติอีกคนนึงน่าจะพยายามปลุกหรือช่วยอะไรสักอย่างเนี่ยครับไม่แน่ใจผมขับรถเลยไปนิดนึงละก็เลย ถอยรถ ถอยรถมานะครับมาตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นครับแล้วก็เข้าไปดูแล้วพบว่าเป็นเป็นผู้ป่วยครับเป็นเป็นชาวต่างชาติเพศชายนะครับเขานอนนอนนิ่งอยู่นะครับเราเลยไปดูเขาเขาหมดสติครับแล้วก็ดูเขาไม่หายใจครับอ่า สังเกตตรงตรงตรงหัวเขาเหมือนจะมีมีแผลเลือดออกนิดนึงครับทำการ ซี พี อาร์ เขา ได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีพี่พี่พี่ผมผู้ชายที่ที่เป็น รักษาความปลอดภัยที่ไปด้วยกันเนี่ยครับเขาก็ ประสานงานกับคนแถวนั้นว่าเขาโทรพยายามโทรหนึ่งหกเก้ากับโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วแต่แต่ตอนนั้นยังไม่ติดครับอ่าสักพักก็น่าจะโทรติดได้แล้วครับผมก็ ปั๊มหัวใจครับสลับกับพี่ผู้หญิงที่เป็นพยาบาลนะครับที่ไปด้วยกัน แล้วก็จนสักประมาณปั๊มกันไปประมาณประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีครับจนรถ รถพยาบาลของ โรงพยาบาลเมืองพัทยาครับ เขาก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ มาช่วยเปลี่ยนนะครับ ซี พี อาร์ ต่อแล้วเขาก็นำขึ้นรถพยาบาลไปครับ ฝากไปถึงทุกคนนะครับเนาะ อย่างรู้จักการ ซี พี อาร์ ครับเพราะว่ามีหลายๆหน่วยงานที่เป็นอาสาสมัครที่เขามาสอนเนาะเรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะครับของประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆทุกคนอ่ะ ค่อนข้างที่จะรู้จักแล้วก็บางคนทำเป็นครับแต่บางทีอาจจะถึง เวลาจริงๆเขาอาจจะไม่ค่อยกล้า ที่จะลงมือทำครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ผมเชื่อว่า การช่วยชีวิต ของผู้ป่วยครับ เป็นหน้าที่ของทุกคนครับทุกคนทำได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ครับผม